สบายดีพม่พี่น้องวันนี้เขาก็ลัอันช่วยสุดท้ายเลยเนาะหลังจากเขาอันตัดยาไปด้วยแล้วก็เก็บกองไปด้วยนี่คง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 กองของเขาจะบอเชียเถียวเลยเนาะพอดีว่ามือน,นี้อันโหดขยะเขาชิบาเก็บอันขยะก,ก็แล้วกองของเขาวันนี้ถือว่าบอเชียเถียวเลยนะช่วงคนนั้นก็ตัดส่วนเขาก็เคลนลูลดเคลนมานั่แล้วก็เก็บกองไปพร้อมรอบเดียวจะได้จบ พล้างเหลิกงานเขาจังสิบได้มาเก็บอีกนะอันนี้จะฮ็ดงานเป็นน้ำกับเก็บกองไปนน้ำนี่บอนี่บอบอว่าดอกคือบเห็นไปได้บุมี่บุนี่บุนี่บุนี่พอเบิ่งไปเลย คนแน่เบ <S 々> ิ่งตลอดมีแต่มีแต่นี่แหละซอยนี่ชะวยเดียนทีมีนี่เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิพากันกียรต์เป็นระเบียบแระจังขึ้นเมื่อเพราะว่ายังไลยอยู่เนาะเฮาบ่ทันได้เกียบเกียร์อยู่นี่แล้วเขาไ่ต้องเชือเที่ยวไล่นะแม่นบ่ แบบนี้ดีเห็นมันเห็นงามเป็นน้ำเขาก็เข็นคองอดิ้กว่าชิยางศ์อะไรก็เก็บกองเป็นบบนำ้ำอ้เย็นอะรวบะอยู่ในสวยนี่เนาะได้เล็กนีคลายได้เล็กมันก็าหายเป็นบ้างเล็กสังกะสีโอ้ยขวดเย็นเลยวะป้าลูกบานกินบ่ไวเนาะกินบ่ไวจนแบบเอามาแจกให้มาจังนี่ข้าวต้มนี่ ไว้พ <iet> ี game, man. Man. <ah ่น้องแบบลูกบ้านกินบบไวเนาะแบบซื้อมาลายปวดบดแล้วเขาก็เอามาแจกให้อันให้หมาเนาะพ่อขักันหรี่ฮะวะนะเอามาให้หมานี่ถ้าให้คนพี่เขาก็ะสีห้เขาดีๆบ้าติให้คนณช่างจะมาอยู่นี่นี่พไว้พี่น้องเขาทิ้งไว้แบบนี้ส่วนมากเขาก็จะเอาวางไว้ให้หมาถ้าให้คนพี่เขาก็จะเรียกหรือว่าวางในข้างๆทางขยะ หาเข้ออื่นให้คุ้นด้วยถาวางในทางขยะเด้อวางนขนางทางเย็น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 แหงเลยแม่ว่าจะว่าอ้าววางขางทางคือแบบมือนันมากละไม่ยังดิพุละใม่เฮายังไงโคตรเย็นรเล่าว้าวคล้องมันนี่ก็ไล่ขนาดนี้เก็บน้ำเต้นสิบวัยอ คันเสาแบบโบเฮ็ดงานเนาะเก็บแต่ครองนี่เนาะเดือนหนึ่งเขาได้คลายบบต่ำกว่าช่องช่องโล่คันแบบวางหองโบเสาเนาะเขาโบสื่อเนาะอยู่บ้านเขาเนาะเก็บกองนี่ก็พ่ออยู่ได้เนาะจะว่าบ่พ่ออยู่ไดเลยเพราะว่าเพื่อๆเนี่ยเลือเลือดเงินเน่ยเลือกว่านั้นพวกที่เป็นทหารนี่เนาะเงินเก็บของเก่าเนาะจะว่าบ่อกช่องพันนี่มันก็เลือดเลยเนบ่ ช่องพัดมันก็เลือกหลือเงินเดือนแต่หันบ้านห้องอันนี้ใายต, 3, 000, 4, 000, ตัวหนึ่งได้แต่งซ่อมพันกลัวหรือสี่พันชมกลัวเล็กเงินเดือนบ้านห้องข้อเก่าเบืองไทยมีดีข้อเก่าเมืองไทยมีดีกว่านั่นนี่เลยกลัวค้าแรงอยู่บ้านเ้าอ,อีกดีทุกอย่างถ้าเป็นบ้านห้องมุมบัวชื้อและนี่กล่องนี่เคล็ดเมืองอะไร เขาจะซื้อแต่ป้องเบีย้ยเลยป้องเบีย้ยกับเล็กเหคสลราครับรูนได้ไปซื้อบา,บางคนเมื่อเราบุซื้อแล้วบอกว่ากล่องนี่มันมันราคาบุรีเขาอ่ะสุดร้ายคนลาวเขาบุคอยซื้อขายกันด้วยเขาจะซื้อเฉพาะแบบเนียมป้องเบีย้ยแล้วก็เป็นเล็กนี่เขาจะซื้อพอเรามาขายอยู่ต่อเขสเลยเราบ่กอยู่ดานชงมิ ราคบรถไปซสิอหัวผนแะล้วแต่ข้องบุกคอยไล่นะคนบุกคอยคายพอราคามันถึงเนาะมันบม่อยากเก็บถ้าราคามันดีคืออยู่อยู่ไทยนี่เก็บเบิดเลยแนละ้วทุกทิ้งทุกอย่างโอ้คนหอดเลยเรียบร้อยนต่เกียมกับเขาเขามากมึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปเป็นกำใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องฮะ ครับแล้วอ <m> ืมบอกว่มันมีกองของมันอยู่ที่ปุ่นไปเันเต็มกินบ่เลย่อยๆกินไปเรื่อยเดยมันมีกองอยู่งญี่ปุ่นช่องกองเด้เขาเก็บไว้บ้านนี่ดิโอ้โหนี่เห็นไหมพ่อไม่น้องเก็บไปเก็บมาได้ท่องอีกกูดังเชยเลยจ้ะเนาะจะอยู่ในบ้านมั่วานรีวิวห้องพญายักษ์ก้อได้เบิ่งเดมว่อยากเบิ่งห้องว่ะข้าวเที่ยวเมืออ่านเต็มห้องย่างหมู เอฟซีเอฟซีเอฟซีจ้ายู่ในยูน่ในชะ่องนั่นและวข่อยจะเคล่อนระบาข้าว่าอัน้องข่อยนายประกฏดเจ้าอันเต็มระบาทองในห้องที่คนเมื่อเอาเอฟซีเจ้าอยู่มูอจิตามมูหมักเลยอ่าจะลองเบิ้งรวด,ดบุกหูแลนะ้วเห็นั่นแะลนะ้ว มันก็มีคนหาคนมาเข้าก็มี่อะไรลิน <c oughs> แบบนี้เนาะลินโซเชียมันก็มีคนหาคนมาเข้าคือกันแล้วก็ว่าอยากเบื้องหองพญายกกฎแนี่เอาข้อมื่อเต็มระเบิดว่าทาวาเต็มแล้วดีราชเช่าห้องให้อีกเพิ่มดี่ลินเนาะว่าแม่อยังบอกเนาะพี่ๆคนไทยเขามาเบื้งป้ามีคนดีๆแต่ไหนเลยค้อมินก็ดีได้เด้อค้อมินชุบผ้าบุคือบานเข้าอะไรบบานเฮามิแต่อยากด่าเขาลงยำได้แต่ละเถืยงเขาข้อมินมิแต่อยากด่าเขา แต่แต่พีพีคนไทยเขามาเบิองบ้าคมมินห้องสุภาพดีแต่บ้านห้องมีแต่หายาเฉวดาห้องสำนะัมีแต่จองที่จะจับพิษนะ <c oughs> คนรู้เมื่อยนะครับเอาขอลงแต่ตนน้นอันอันคิดตัวนำทัวร์ <c oughs> มันเขาด่าเขาหายคนพ่อในนี้เรียบร้อยบเห็นตกแล้วม,มัน เขาบอกห้องนั่นนี่มันนี่มิแต่ผีผีคนไทยมาเขามาบึงลายบอลดีบอลมวนดีหายกำลังใจของอีกแบบนี้ห้องกระพาะอยากอยากเห็ุคลิปแบบต่อไปเนาะคำแบบเอาลงแง้มได้เลยมิตะดาบไว้กันเลยห้องเบียดเขตกันเลยคลิปอะไรมันมันโถนะวะจนโถอันนี้บางทีแบบห้องอันช่างแะไรแค่ตัดแต่งตะนาในชั้นชื่นแค่แบบโยกเลนกันชื่อตัดแต่งกับว่าห้องหายด่าห้องตุ๊บตุ๊บ ทาคนเล่าเขามาเบิ่งสุนโมีแต่สีหายหนน้องชจ,จาไป็คนดีเอรีโลไวรุนหนี้นแงแร้วาไวรุนมีแต่จกด่าเนาทางคุณแกเนี่ยจะ,ะคอยดาด้วยเขาก็สิมาเบิ่งเขาอ,อยู่แต่วัยรุ่นนี่มีแต่จะช่างอะไรกาบคืออันบคือคนไทยคนไทยดีที่เล,ลาวัยรุนรือคนไทานะเขามาเบิ่งมีแต่คนมินเบ,บางชันเน,นาะมิ้น้ฮซางชันมิน้นมินเขา คอมินไฮเกียร์จะโค้ง่รงอีกคอมินช้างสันอีแบบนี้กับเป็นใต้จะลุ่งลุ่งคีบบอกไห้ทีมแบบนี้กับเป็นใต้จะลุ่งคีบมือหนึ่งเช่าิคีบผมแล้วโอ้ลุ่มพุดเย็นเลยเพื่อน่น้องนี่นั่งในซอยเนาะลมเย็นแห้งเลยนี่นี่เสียงลมอูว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 ูเลยโอ้แม่ตะกองเอาอะไรแม่ตะกองเนี่ยเออใช่รถใช้ในกองตัวใดตัวหนึ่งได้แม่ตะกองยังปิ้วผมลุ่มแห้งเลย เอาฉันรักคลิปนี้ก็จบใบเสนีนะพื่อนพี่อน้องเพระาะว่ากีดกองแล้วนอนทีห้องกับสิเกนกองกักบมือใบอยู่มองพากันจบกันไว้ในเสน่ห์เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเขามาลกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำใจให้ในเด้อบายบาย